จะใช้คู่กองกลางแบบไหนที่ควรกับเกมที่แตกต่างกันนะครับนี่ก็คือหัวข้อที่ผมยกประเด็นมาพูดคุยวันนี้นะครับว่าสไตล์แบบไหนที่เวลาจับคู่กันแล้วจะเหมาะสมกับเกมนั้นๆนะครับทุกคนครับก็แน่นอนนะครับทีมในพรีเมียร์ลีกหรือว่าทีมในบอลทงบอลถ้วยที่เราเจอเนี่ยสไตล์แท็กติกการเข้าทำเกมรับเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วมันไม่ได้มีทีมไหนที่จะเล่นเหมือนกันทุกทีมนะครับบางทีมก็มีสไตล์แบบชัดเจนแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งพอเวลาเราเจอกับทีมพวกนี้เนี่ยแน่นอนเราไม่ได้ใช้คู่กองกลางทุกนัดนะครับเอนโซมาริก้าใช้สลับกันไปอยู่ที่ว่าเกมนั้นเป็นแบบไหนนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะ มาที่3คนกันก่อนนะครับเอาคู่กองกลางตัวหลักๆเลยนะครับหลักๆเลยนะกลางรับเนี่ยเรามีกัน3คนนะครับก็คือ1เลยนะครับมอยเซสไกเซโดนะครับก็ไกเซโดนะครับพูดถึงสไตล์เลยนะครับเจ้าตัวนะครับเป็นคนที่ สไตล์เนี่ยกองกลางตัวรับชัดเจนนะครับตัดเกมได้แต่ที่สำคัญนะครับไกเซโดเป็นคนที่ขึ้นเกมได้แทงทะลุช่องได้แทง killer pass ได้เวลา เกมที่สมมตินะเราเจอกับเกมที่เปิดหน้าแรกเนี่ยไกเซโดมักจะแทงทะลุช่องให้กับคนที่อยู่ข้างหน้าเช่นแจ็คสันนะครับ killer pass เนี่ยแทงไปจังหวะนั้นก็ได้ประตูมามากต่อมากแล้วนะครับแต่ เกมรับไกเซโดก็ตัดเกมได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาฝ่ายตรงข้ามนั้นได้สวนกลับหรือเวลากำลังบุกอยู่เนี่ยไกเซโดแย่งบอลออกจากเท้าเลยถือว่าตอนนี้เนี่ยด้วยฟอร์มของเจ้าตัวนะเป็นกองกลางที่เรานั้นขาดไม่ได้นะครับรับได้ลุกได้และเป็นสมดุลในแดนกลางจริงๆสำหรับมอยเซสไกเซโดนะครับนี่คือคนแรก2เลยนะครับก็คือโรมิโอลาเวียนะครับนี่ก็คือกองกลางอีกคนนึงนะครับซึ่งหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจ็บไปเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงเลยนะครับพอมาฤดูกาลนี้เจ้าตัวได้ลงอย่างสม่ำเสมอและร่างกายก็ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นนะครับลาเวียเนี่ยถ้าใครยังไม่รู้ผมก็บอกง่ายๆแล้วกันว่าเป็นกองกลางที่ เรื่องของการส่งบอลเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่าเอนโซอาจจะไม่ได้เท่าไกเซโดแต่ลาเวียเป็นคนที่เวลาเจอทีมใหญ่ๆหรือเวลาเจอทีมที่ press เราหนักๆกดดันเราหนักๆแดนกลางเนี่ยบีบเข้าหาเร็วเนี่ยลาเวียจะเป็นคนที่แก้ press ได้ดีนะครับทุกคนครับพื้นที่แคบๆเนี่ยเจ้าตัวครองบอลได้ดีนะครับครองบอลได้พา หลุดจากการ pressing ได้นะครับพูดง่ายๆก็คือพาบอลหลุดจากพื้นที่อันตรายและส่งไปข้างหน้าได้แต่ว่า ข้อเสียของลาเวียก็คือเวลาการส่งบอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแทงหรือว่าการจ่ายบอลง่ายๆหรือการจ่ายเปลี่ยนข้ามฟากเนี่ยมักจะจ่ายติดมักจะจ่ายไม่ตรงแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือตัวที่คอยแก้ press ได้ดีนะครับเทียบกันง่ายๆก็คือเหมือนมาติโอโควาซิชนะครับซึ่งตอนนี้ย้ายไปอยู่แมนซิตี้แล้วกองกลางกัปตันอเมริกาของเรานะครับก็คล้ายๆกับโควาซิชแก้ press ได้ดีนะครับนี่คือโรมิโอลาเวีย คนต่อไปเลยนะครับก็คือเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับนี่ก็คือกองกลางอีกสไตล์หนึ่งนะครับเอนโซไม่ได้เป็นคนที่ตัดเกมได้ดีเหมือนไกเซโดไม่ได้แก้ press ดีเท่ากับโรมิโอลาเวียแต่เอนโซคือคนที่วางบอลจากแนวลึกได้ดีวางบอลยาวได้เปลี่ยนบอลข้ามฝั่งได้ดีเปลี่ยนบอลแม่นสวิตช์บอลได้แทง killer pass ได้ วงเล็บถ้าเจ้าตัวนั้นได้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่ห้อยต่ำนะครับแต่ถ้าเอาไปยืนกลางรุกหรือกลางที่ดันสูงเนี่ยเอนโซไม่ใช่คนที่เล่นได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเจ้าตัวนั้นอยู่ในตำแหน่งที่เจ้าตัวนั้นถนัดก็คือกองกลางห้อยต่ำเนี่ยเจ้าตัวมักจะแสดงศักยภาพในการเปิดบอลในการวาง บอลนะครับในการแทงทะลุช่องได้ดีนะครับแต่ว่า ข้อเสียของเอนโซหลักๆก็คือเรื่องของการยิงประตูนะครับยิงไกลไม่ดียิงประตูไม่ค่อยได้แล้วก็แก้ press ได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเวลาครองบอลอยู่กับตัวหรือเวลา จะจ่ายบอลจะทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยมักจะช้านะครับไม่ได้มีความพิ้วหรือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นบอล ด้วยตัวคนเดียวได้ดีนะครับถ้าจะเล่นบอลกับตัวคนเดียวได้ดีเนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยในการคิดในการทำนะครับนี่คือสไตล์กองกลาง3คนหลักๆที่เราใช้นะครับแต่ไอ้พวกแบบ ชูบูเบงก้าเคียนแนนดูบี้ฮอเนี่ยอันนี้คือผมไม่ขอนับแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยพวกนี้จะลง ในบอลถ้วยนะครับเพราะว่า ดูแล้วการเล่นหรือว่าสไตล์หรือทักษะเนี่ยยังไม่เท่ากับ3คนนี้ที่ผมคัดมานะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองสำหรับเรื่องของกลางรับนะครับมาพูดถึงกันเลยดีกว่าว่า กลางแบบไหนควรใช้เกมแบบไหนนะครับผมขอพูดแบบนี้เลยแล้วกันนะครับใครจะหาว่าผม เป็นติ่งไกเซโดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมคิดว่าไกเซโดเนี่ยณตอนนี้นะครับเทียบกับฟอร์มของเจ้าตัวเนี่ยลุกได้รับได้และเป็นสมดุลแดนกลางเนี่ยผมขอให้ไกเซโดนั้นเป็นคนหนึ่งเลยที่ยืนพื้นว่ายังไงก็คงจะต้องตัวจริงนะครับอยู่ที่ว่าไกเซโดกับลาเวียเนี่ยอยู่ที่ว่าเอนโซกับลาเวียเนี่ยใครจะคู่ควรกับเกมนั้นๆนะครับหนึ่งเลยมาถ้าสมมติว่า เราเจอกับเกมที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกมที่ เขานั้นรับลึกเกมที่เขานั้นใช้จังหวะการ โต้กลับใช้จังหวะการบุกแล้วกันใช้จังหวะการบุกได้ไม่ดีและชอบเสียบอลอยู่บ่อยครั้งเนี่ยนี่จะคือคู่กองกลางที่ผมมองว่าคู่ควรนะครับก็คือเอนโซคู่กับมอยเซสไกเซโดเพราะว่าอะไร ไกเซโดหนึ่งเลยตัดเกมได้นะครับอันนี้ยืนพื้นก็อย่างที่ผมบอกไปแต่ว่าทำไมผม ถึงเสริมเอนโซเพราะว่าเอนโซนั้นเป็นคนที่วางบอลลึกได้ดีไงแล้วเวลาสมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นบุกอยู่อย่างเงี้ยแล้วเรานั้นต้องการใช้จังหวะโต้กลับเร็วเนี้ย บอลอยู่ข้างหลังปุ๊บบอลอยู่กับเท้าเอนโซเอนโซสามารถสวิตช์บอลไปหาเพื่อนได้รวดเร็วเลยสามารถสวิตช์บอลไปข้างหน้าได้อย่าง แป๊บเดียวอะแป๊บเดียวถึงแล้ววางบอลแม่นด้วยถ้าสมมติว่าเจ้าตัวนั้นฟอร์มดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งก็คือไกเซโด เล่นเกมรุกกับเอนโซได้ดีด้วยเพราะว่าต่างคนก็ต่าง วางบอลยาวไปข้างหน้าได้ดีและถ้า2คนนี้ได้เล่นคู่กันในเกมที่เจอกับทีมรับลึก เจอกับทีมที่เขาใช้จังหวะเล่นเกมรุกได้ไม่ดีเนี่ย และถ้าเรานั้นจะต้องการใช้ เกมสวนกลับได้แบบรวดเร็วเนี่ยผมมองว่า2คนนี้คู่ควรมากนะครับอันนี้คือ2คนนะครับที่ผมมองว่า น่าเอาลงเล่นนะครับน่าใช้นะครับผมมองว่าเอนโซ มาเรสกาก็คงจะรู้แล้วแหละว่า2คนนี้เนี่ย จะเล่นแบบนี้จะเล่นเกมแบบนี้จะเล่นเกมที่เจอกับทีมสไตล์แบบนี้ได้ดีนะครับนี่คือคู่กองกลางอันดับแรกที่ผมให้ มากันที่คู่กองกลางอีกอันหนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งแล้วกันก็คือไกเซโดอย่างที่บอกไปว่ายืนพื้น2เลยก็คือคู่กับลาเวียนะครับคู่กองกลางแบบนี้ส่วนตัวนะผมมองว่าควรจะใช้กับเกมที่เล่นในเกมที่มีความเข้มข้นสูงหรือไม่ต้องความเข้มข้นสูงก็ได้เจอกับทีมที่ pressing หนัก pressing เร็วนะครับกดดันเราตลอดและเราเป็นฝ่ายรับรอโต้ อะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเจอกับทีมที่ pressing เร็วยกตัวอย่างอาร์เซนอลยกตัวอย่างแมนซิตี้ ยกตัวอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย ลาเวียนั้นเป็นคนที่แกะ press ได้นะครับแกะ press ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นบีบมาเร็วๆเนี่ยถ้าเราแกะ press ไม่ได้แน่นอนกองกลางเรานั้นมีปัญหาถ้าสมมติว่าใช้เอนโซเนี่ย มีปัญหาแน่นอนครับบอลไปถึงเอนโซปุ๊บเอนโซช้าเอนโซกว่าจะคิดกว่าจะทำได้คือมันไม่ทันนะครับฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้มาแย่งบอลแค่คนเดียวเขาเข้ามาลุมกันเลย3-1ก็มีนะครับซึ่งพอลาเวีย ครองบอลอยู่กับตัวเนี่ยเหมือนเจ้าตัวนั้นจะมีทักษะพิเศษอะไรบางอย่างนะครับที่สามารถ คลี่คลายสถานการณ์กดดันได้ทำให้ทีมเราในแดนกลางนะเล่นได้ง่ายนะครับบวกกับเล่นกับไกเซโดอีกไกเซโดก็เป็นคนที่วางบอลยาวก็ได้นึกออกปะตัดเกมก็ได้และถ้าสมมติว่าไกเซโดนั้น จะเล่นเกมรุกเนี่ยก็มีลาเวียนั้นคอยเป็นหน่วย support นะครับสำหรับแดนหลังนะครับถึงแม้ว่าลาเวียนั้นอาจจะไม่ใช่คนที่ตัดเกมดีแต่ว่าทักษะในการครองบอลของเจ้าตัวนี่แหละที่จะทำให้ทีมนั้นเล่นง่ายและทำให้แดนกลางของเรานั้นไม่ได้เสียเปรียบอยู่บ่อยครั้งนะครับหลักๆเลยก็คือนั่นแหละต้องการแก้ press และก็ค่อย บอลไปข้างหน้านะค่อยให้ไกเซโดคิดแล้วก็ทำเอานะครับนี่คือ2คู่กองกลาง2สไตล์นะครับที่ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยมาเรสกาคงจะคิดแบบนี้และ กุนซือของเรามาเรสกาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์แล้วว่า แดนกลางเนี่ย เจ้าตัวนั้นไม่ได้ให้ fix นะครับว่าจะเป็นไกเซโดคู่กับลาเวียไม่ว่าจะเป็นไกเซโดคู่กับเอนโซเจ้าตัวนั้นบอกว่าไม่ได้ fix อยู่ที่ลักษณะเกมนั้นมันเป็นแบบไหนซึ่งผมก็เห็นอย่างชัดเจนนะว่า นี่แหละ2สไตล์นะครับเกมหนึ่งไกเซโดคู่กับเอนโซนะครับสไตล์ก็น่าจะเป็นเจอกับทีมรับลึกนะครับเพราะว่าเอนโซนั้น วางบอลข้ามหัวได้ดี แทงทะลุช่องได้ ต้องการเกมสวนกลับได้ นี่คืออีกสไตล์หนึ่ง แต่ถ้าเป็นเกมที่เจอ ความกดดันนะครับ ต้องการแก้ press นะครับ ฝ่ายตรงข้ามนั้น press เราหนักๆเนี่ย ลาเวียเป็นคนแก้ press ได้ดี บวกกับไกเซโดใช้จังหวะวางบอลยาวในการโต้กลับได้นะครับ นี่คือผมมองว่าแดนกลางเนี่ยไม่ได้ fix นะครับ เว้นแต่ไกเซโดคนเดียวนะครับที่ฟอร์มโดดเด่นณตอนนี้นะครับ นี่คือเรื่องของแดนกลางนะครับ อยากจะพูดนะ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอดูกันแล้วกันว่า เกมถัดๆไปถ้าสมมติว่า 3 คนนี้ได้ลงพร้อมกันเนี่ยแต่ผมมองว่ายากนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลางรับไงแต่ถ้าได้ลงพร้อมกันก็อยากเห็นเหมือนกันว่าสไตล์เนี่ยจะออกมาแบบไหนนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้ ขอลาไปก่อนละกันนะครับ